EFM on TV.
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนใหม่
โตชิบ้า Eco LED TV ให้โลกยิ้มไปกับคุณ
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของ EFM on TV แล้วนะครับเรามีอีกหนึ่งข่าวครับเกี่ยวกับนางเอกพันล้านอย่างคุณใหม่ดาวิกานั่นเองนะครับเพราะหลังจากที่โดนกล่าวหาว่าเป็นมือที่
ค่ะ
3 ของพระเอกซุปตาอย่างคุณโดมปกรณ์ลำรวมถึงเป็นมือที่ 3 ของคุณมาริโอเนี่ยนะฮะล่าสุดนะครับดูเหมือนความจริงจะปรากฏแล้วนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบรรดาหนุ่มหล่อขั้นเทพทั้งหลายเนี่ยก็ต่างพาทยอยเปิดตัวหวานใจคนใหม่อย่างต่อเนื่องงานนี้ก็เลยทำให้สาวใหม่เนี่ยนะครับถึงกับเก็บอาการดีใจไว้ไม่อยู่ออกมาชี้แจงให้กับกองทัพสื่อมวลชนทราบเลยทีเดียวครับพี่ด้าครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะมีกระแสเปรียบเทียบความดังระหว่างใหม่ดาวิกาแล้วก็มีนพิชยาด้วยนะคะงานนี้เนี่ยไม่รู้ว่าใหม่คิดยังไงบ้างโดนเปรียบเทียบแบบนี้แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งว่าตอนนี้ใหม่ดาวิกาเจอหนุ่มโรคจิต
ครับ
คุกคามคือหมายความว่าตามติดไปทุกๆงานที่ใหม่ไปออกงานอีเวนต์เลยทีเดียวนะคะหลากหลายประเด็นแบบนี้นักข่าวถามหลายประเด็นแบบนี้เดี๋ยวไปฟังใหม่ดาวิกาตอบเลยค่ะ
โล่งใจไหมคะหลุดพ้นข้อครหามือที่สาม
อ๋อเหรอคะไม่ก็ไม่รู้สึกอะไรนะก็โอเคค่ะ
พอจะทราบเรื่องนี้บ้างทราบข่าวพี่
ยังไม่ทราบเลย
ไหม
ได้มีการแซวยังไม่รู้เลยใช่ไหมคะเรื่องนี้
<laughs> ยังไม่รู้นะคะเพิ่งรู้
ตอนนี้แบบคนก็แบบหลุดแล้วเราไม่ใช่มือที่สามแล้วโล่งไหม
โสด
แล้วพอหลุดแล้วนี่เริ่มหาหนุ่มคนใหม่หรือยังคะ
หลุดแล้วคือใหม่ก็ไม่ได้หามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
แต่ตอนนี้มีคนคุยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โสดอยู่กับงานดีกว่าใช่ไหม
โสด ใช่ค่ะก็ทำงานเต็มที่เลย7 วันจะเอาเวลาไหนไปเนาะ
เรียก
เราไปเตะตาคนแบบเหมือนแบบ
เออ
โรคจิตหน่อย
มาด้อมๆมองๆเรากลัวบ้างไหมคะ
ก็ถามว่ากลัวไหมเหรอคะก็ถ้าสมมติใหม่เจอใหม่คงกลัวมากอะค่ะแต่ว่า ยังไม่เจอแต่ก็มีเห็น
เห็นนะคะว่ามีงานหนึ่งเขามายืนมองเหมือนแบบ
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะก็มีการ์ดดีเหมือนกัน
ทำให้เราต้องแบบ
บอดี้การ์ดดีเหมือนกัน
กำชับให้ใครต้องช่วยระวังให้เราด้วยไหมคะ
จ๋า
จะแบบไปช่วยแบบว่าให้ใครช่วยระวังให้เรานิดนึงเพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเข้ามา
ใช่ใหม่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะเนาะระวังได้ในระดับหนึ่งแหละค่ะถ้าเอาเข้าจริงอะเนาะ
โดยส่วนตัวเคยเจอแบบโทรโรคจิตหรืออะไรบ้างหรือยังคะ
ยังไม่มีการโทรเข้ามาโรคจิต
ถ้าเจอจริงๆแล้วรู้สึกกลัวไหมคะกับพวกโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ใหม่ก็คง ตอนแรกคงตกใจมากอะค่ะคงปรึกษาหลายๆคนแหละ
ไม่เขาถามข่าวนิดนึงว่าเหมือนพอพี่จัดรายการแล้วมีแฟนคลับชอบมาถามว่าแล้วตกลงใหม่ดาวิกากับมินพีชยาใครดังกว่ากันกระแสเปรียบเทียบอย่างเงี้ยใหม่รู้สึกไงบ้างไหมคะ
ใหม่รู้สึกว่า ใหม่ชิลมากกับกระแสแบบนี้ค่ะเพราะว่าใหม่รู้สึกว่าใหม่ก็เป็นตัวของใหม่เอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจทำงานของเราความดังใหม่ว่า ใหม่ขอไม่ดังที่สุดแต่ใหม่ขอมีความสุขที่สุดกับคน เนี่ยใหม่เจอคนที่แบบ happy ที่ทำงานด้วยก็โอเคใหม่ไม่ขอเป็นที่หนึ่งอะแต่ใหม่แบบขอให้แบบเป็นที่หนึ่งในใจของคนอื่น
แล้วในเน็ตมันมีการตั้งกระทู้แบบคนชอบใหม่กับคนชอบมีนก็เลยมาเปรียบเทียบว่าตกลงมีนดังกว่าตกลงใหม่ดังกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ชอบหนูไหมอะ
กลัวกับจากการความรู้สึกเรากับมีนโดยตรง
ไม่ค่ะไม่เลย ใหม่เข้าใจค่ะเวลาเราทำงานมันก็ต้องมีอะไรแบบนี้บ้าง
กับมีนก็ไม่มีปัญหาอะไรกัน
ไม่มี
สวยเนาะ
เขาสวยขึ้นนับวันยิ่งสวยสวยขึ้นยิ่งแบบพอราศีนางเอกพันล้านจับเนี่ยยิ่งสวยขึ้นกว่าเดิมอีก
จริงๆนะครับอยาก มีฉายาให้คุณดาด้าบ้าง
ว่า
เรื่องแรกมีภาพยนตร์ทำไปได้เท่าไหร่นะครับกี่แสนนะ
เรื่องไหน
เรื่องแรกอ่ะ
อ๋อเรื่องแรกเหรอเฮ้ย12 ล้าน
จริงป่ะ
จริง
ตัวประกอบ12 ล้านเหรอเธอ เราเรื่องหลังอะเรื่องหลัง
70 ล้านนะจ๊ะ
ตัวประกอบ70 ล้าน
80 ล้านด้วย
เรียกตัวประกอบไปได้
ไม่ได้แล้ว
เพื่อนนางเอก80 ล้านนะจ๊ะเนี่ยนะครับอ่ะติดตามข่าวคุณใหม่ดาวิกาด้วยละกันนะครับนางเอกพันล้านแบบนี้ราศีจับสวยมากไม่แปลกที่ตอนนี้ก็อาจจะมีหนุ่มๆมาตาม ขายขนมจีบอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาต่ออีกหนึ่งข่าวเลยละกันนะคะเพราะว่าเมื่อกี้พูดถึงใหม่ดาวิกาแล้วเรามาพูดถึงพระเอก พันล้านกันบ้างดีกว่านะคะทางฝั่งของมาริโอ
ถูกต้องล่าสุดครับมีข่าวออกมาว่ามาริโอเนี่ยนะครับเริ่มปลูกต้นรักกับสาวนอกวงการอยู่ซึ่งกระแสนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มาจากไหนไกลเลยคนใกล้ตัวอย่างคุณใหม่ดาวิกานั่นเองครับ
ว่ามีการแบบเปิดไว้เปิดแย้มไว้ให้นักข่าวได้ไปตามข่าวกัน
ใช่แล้ว
ค่ะก็ออกมาบอกนะคะว่าเนี่ยกำลังคุยกับสาวนอกวงการแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องไปติดตามนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งประเด็นด้วยเรื่องของกุ๊บกิ๊บ
ใช่ครับ
ค่ะเขาบอกว่ากุ๊บกิ๊บเนี่ยเหมือนยังอะไรอาวรณ์มาริโอโดยการแบบโพสต์ข้อความดูเศร้าๆผ่านทางอินสตาแกรมอยู่อะไรประมาณนี้มาริโอจะพูดถึงกรณีนี้ยังไงนะคะไปติดตามชมเลยค่ะ
อ๋อ ก็ไม่มีครับ ก็โสดนะ
เขาบอกว่ามี
มีสาวคนใหม่
เหมือนเรามีคุยอยู่แล้วตอนนี้เขาเลยโล่งใจ
อ๋อไม่มีฮะไม่มี
จริงๆวันนี้มีใครเข้ามาวนเวียนใช่ไหมช่วงนี้เรื่องหัวใจ
ตอนนี้ไม่มีใครเลยฮะก็ผมก็ทำงานอย่างเดียวพี่ช่วงนี้ก็ถ่ายละครถ่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พอเราอยากมีเองเปล่าหรือยังไง
ก็ยุ่งด้วยครับเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าข่าวกับสาววิวก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวเลยพี่อันนี้งงมากไม่รู้ข่าวนี้มาจากไหนเหมือนกันครับ
แต่เรียกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
หรือว่าช่วงนี้รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานพูดอย่างนั้นได้ไหม
ก็จริงๆก็ใช่ฮะทำงานอย่างเดียวครับช่วงนี้ก็
ไม่มีสักแวบแบบอยากมีแฟนอะไรอย่างนี้เหรอ
ก็มีแหละพี่เรา ผู้ชายแต่ว่าเราก็ทำงานอยู่ช่วงนี้อะไรเงี้ยมันยุ่งมากอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีเวลาแบบว่า ทำอะไรฮะก็ทำงานอย่างเดียว
ไม่มีสาวคนสนิทข้างกาย
เหงามันก็มีบ้างครับ
ก็มีเขาเอารูปอินสตาแกรมขึ้นคู่กันเป็นรูปแฟนเก่ากับเราแล้วบอกว่ายังฉันยังรอเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยฝั่งผู้หญิงเอาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผม
เออยังไง
ไม่ทราบเหมือนกันครับพี่ก็โอ้ยไม่ได้ดูอินสตาแกรมเลยครับ
เหมือนเพื่อนเขาเอาขึ้นใช่ไหม
ใช่เรา
ใช่ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับก็ผมว่าก็ อย่างที่โอบอกครับก็ค่อยๆไปแบบตามเวลาโอก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีเรื่องของหัวใจเรื่องของอะไรอยู่แล้วฮะตอนเนี้ย
แสดงว่าเพื่อนๆก็ยังเชียร์ให้กลับมาคืนดีกันหรือว่ายังไงโอ
กลับมา
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็ไม่ได้มีใครเชียร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วปกติไปติดตามความเคลื่อนไหวของเขาบ่อยป่ะหรือยังไง
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราอย่างที่โอบอกว่ายุ่งด้วยครับทำงานอะไรเงี้ยแต่ก็มีบ้างครับ
แต่เพื่อนๆก็อาจจะมีมาเล่าให้เราฟังบ้างอะไรอย่างงี้ป่ะ
เพื่อนเพื่อนเล่าให้ฟังบ้างก็ไม่ค่อยครับเพื่อนก็ไม่ได้ให้เล่าอะไร
แสดงว่าตอนนี้เราก็เหมือนตัดขาดจากเขาไปแล้วเลยใช่ไหม
มันก็มีติดต่อบ้างครับไม่ใช่ถึงกับตัดขาดหรอกครับก็มีติดต่อกันบ้างครับ
อืมเพราะตอนนั้นหลังจากที่ตอนที่กุ๊บกิ๊บตอนนู้นที่พูดว่าเขาเจอเราแต่เราบอกว่าเราไม่เจอเขาอะไร
อ๋ออันนั้นโอต้องบอกเลยว่ามันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดอีกเหมือนกันนะฮะเพราะว่าอาจจะแบบว่าโอ้วันนั้นโอคงนึกไม่ออกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่เขาถามมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกได้เลยว่าเรา ตอนนั้นผมก็คือจำไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยบอกไปอย่างนั้นครับ
อืม ทีนี้พอกระแสมันออกไปแล้วคนก็เลยมองว่ากุ๊บกิ๊บก็ยังยังไงยังไงก็ดูรู้ว่ายังตัดใจไม่ได้เลยประมาณเนี้ย
ก็ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วครับสำหรับโอเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันครับ
ไฟมันมอดหรือยังคะโอ้
ไฟมันมอดหรือยัง ผมก็อย่างที่เราก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วพี่มันก็คงไม่นี่
ก็คือดับสนิทเลย
ครับผม
ไม่มีทางที่จะ
return กลับมาแน่นอน
ก็คงไม่ครับ
สงสารน่ะ
ยืนยันชัดเจนว่าไม่มีทางกลับไป return
แต่ผมว่าเขาก็อักกระอ่วนเลยนะ
อืม
เหมือนก็รักษาน้ำใจกุบกิ๊บประมาณหนึ่งก็ตอบเท่าที่ตอบได้แต่ในคำตอบถึงแม้รักษาน้ำใจแค่ไหนก็ตัดอยู่ดี
อืม ค่ะ ใช่ ซีดไหมซีด
เจ็บแทนเลยอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ไม่เป็นไรเอาใจช่วยทั้งสองฟากเลยนะครับทั้งกุ๊บกิ๊บเองรวมถึงมาริโอด้วยนะครับ
ค่ะ
ชีวิตเราต้องเดินต่อไปอย่าให้ความรักเป็นอุปสรรคครับ
ถูกเอาล่ะช่วงนี้นะคะเราพูดถึงข่าวบันเทิงประจำวันนี้เนี่ยครบเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
ใช่ครับ
อีก3คอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นในปลายปีนี้นะคะที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดค่ะแล้วก็พรุ่งนี้เปิดจองบัตรแล้วนะคะคอนเสิร์ตแรกคือคอนเสิร์ตของพี่เจนนิเฟอร์คิม
ใช่ครับ
45 ปีเจนนิเฟอร์คิมคอนเสิร์ตสุดท้ายก่อนวัยทอง
ก่อนวัยทองนั่นเองนะครับรวมถึง DJ on Stage ด้วยนะครับปะทะกับ The Star นั่นเองนะครับ
วันที่ 28 แล้วก็ 29 กันยายนนี้นะคะส่วนคอนเสิร์ตของพี่คิมคือวันที่ 27 แล้วก็ 28 กรกฎาคมค่ะ
ใช่แล้วนะครับรวมถึง1คอนเสิร์ตด้วยนะฮะกลับมาสร้างความสนุกอีกครั้งแน่นอนนะครับนั่นคือ 6213 Dance Fever นะฮะ
ค่ะ
จะเกิดขึ้นเนี่ย 9-10 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับพรุ่งนี้เปิดจองพร้อมกันทั้ง3คอนเสิร์ตเลยนะครับสิทธิพิเศษมากมายถ้าเกิดคุณไปซื้อบัตร ทั้ง 3 คอนเสิร์ตพร้อมกันคือซื้อรวดเดียว
ค่ะ
3 คอนเสิร์ตเลยเนี่ยนะครับ ซื้อด้วยเงินสดครับ รับส่วนลดทันที 10% แต่ถ้าเกิดเป็นมีบัตร
ใช่
KTC นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถซื้อแล้วก็ผ่อน 0% นาน 6 เดือนด้วยครับ
ใช่ค่ะแล้วก็พรุ่งนี้ค่ะ อยากให้ติดตาม EFM on TV ของเรานะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้พี่เจนนิเฟอร์คิมจะมาเข้ารายการแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับคอนเสิร์ต
ใช่แล้ว
สุดท้ายก่อนวัยทองของเขา
พี่คิมบอกขอทั้งรายการได้ไหม
โอ้โห
เราบอกว่าพี่คิม
ไม่ได้จริงๆ
อย่างมากอ่ะ3เบรกก็ยังโอเคขอเบรกนึงละกันอัปเดตข่าวหน่อย
ประมาณนี้
อย่างนี้นะฮะ
รับรองสนุกสนานแน่นอนค่ะสำหรับ EFM ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ใช่แล้วอย่าลืมไปซื้อคอนเสิร์ตดีเจกันเยอะๆด้วยนะครับเพราะครั้งนี้เนี่ยย้ายกันไปจากเดิมเนี่ยปีที่แล้ว2ปีที่แล้วจัดหอประชุมธรรมศาสตร์ก็ว่าใหญ่แล้ว
หอประชุมธรรมศาสตร์ ค่ะ
ปีนี้ย้ายไปที่ Royal Paragon Hall ใหญ่กว่าเดิมนะครับซึ่งเราหวั่นใจนิดนึงเรายอมรับ
<laughs>
นี่คือสาเหตุละมั้งที่พี่ชอตถึงเลือกเดอะสตาร์มาเป็นปะทะกับเรา
ถูกต้องค่ะ
คงหวังให้บัตรเนี่ยเทไปทางแฟนคลับเดอะสตาร์ซะส่วนใหญ่
เดอะสตาร์มาถึง 15 ชีวิต เพราะฉะนั้นอย่าพลาดพรุ่งนี้จองบัตรด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับข่าวบันเทิงร้อนๆของเราในวันนี้
ใช่แล้ว ถูกต้องนะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยอย่าลืมติดตามรายการเราด้วยนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะฮะกับ EFM on TV นะครับ 1 ทุ่มครึ่งถึง
ค่ะ
2 ทุ่มครึ่งนั่นเองแล้วก็อย่าลืมด้วยสำหรับ
ค่ะ
EFM on TV Weekend นะครับ
ใช่ติดตามชมกันได้นะคะ เราอัปเดตข่าวบันเทิงรวบรวมประจำสัปดาห์มีข่าวไหนน่าสนใจบ้างค่ะ วันนี้ขอบคุณสภาพพิธีกรนะคะ จากวันวันเซเว่นค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรชายด้วยนะครับจากอาลัมนัสนั่นเองครับ
ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนใหม่
โตชิบ้า Eco LED TV ให้โลกยิ้มไปกับคุณ